มีเสียงใครวะ มีแขกเหรอ What the นั่นภาษาอะไรวะ แปลแป๊บ โอ้โห เขียนอย่างนี้ เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ย จะไปไหน กลับมาดิ ขอสีชมพูด้วยครับผมมิกกี้ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำมอดชนิดหนึ่งที่ทุกคนอาจจะรอกัน ผมขอเกริ่นแบบโฆษณาทีวีไดเรกแล้วกัน คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาษาภายในเกม Terraria กันหรือเปล่า ใช่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเล่น mod ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Calamity เป็น Star Above หรือ mod อื่นๆ ที่มันมีบทภาษาอังกฤษ หรือบทพูดที่คุณนั้นไม่สามารถเข้าใจได้ แล้วคุณนั้นอาจจะมีความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศน้อยมาก ซึ่งผมจะแนะนำ mod ตัวนี้นั่นก็คือตัวของ In-Game Translate ถ้าเราไม่รอช้าเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go โอเค มาข้อแรกกันเลยดีกว่าสำหรับ mod นี้จะเป็น mod ที่เอาไว้ใช้สำหรับในการแปลภาษาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไอเทม บทพูดรวมไปถึงเซตค่าหรือ setting หรือผล buff คุณก็สามารถแปลได้เกือบทุกอัน ผมจะว่าเกือบทุกอัน แต่จะถูกต้องหรือไม่ หรือแปลได้หมดไหม ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปอธิบายในหัวข้อหลังๆแล้วกัน โอเค เรามาถึงขั้นตอนการตั้งค่าให้แปลเป็นภาษาไทยกันแล้ว โอเค มาเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือผมจะแนะนำให้คุณไปดาวน์โหลด Resource Pack ที่ช่วยในการเพิ่มฟอนต์ภาษาไทยเข้ามา ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเข้าไปในตัวเกม แล้วก็กดใช้งาน Resource Pack ที่เพิ่งดาวน์โหลดมา ซึ่งจะเป็น Resource Pack ฟอนต์ภาษาไทย ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่า mod แล้วใส่ th ที่ย่อมาจากไทย ก็คือแปลเป็นภาษาไทยนั่นแหละ ลงไปในช่องตรงที่ผมกาไว้ หรือวงไว้นั่นแหละ แล้วก็กดเซฟข้างล่าง ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน ผมไม่อยากให้ยุ่งกับมัน ขั้นตอนที่ 4 คือการตั้งปุ่มก่อนสำหรับการตั้งปุ่มนั้นให้คุณไปที่ setting หรือ option แล้วก็ไปที่ control แล้วก็เลื่อนหาหัวข้อ in game translate แล้วก็ทำตามที่ผมเห็นเลย ก็คือให้เปลี่ยนปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันไม่ซ้ำกับปุ่มไหน แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนสุดท้ายเป็นการ test ว่า work หรือไม่ ให้คุณลองเอาเมาส์ไปจี้ที่ไอเทมสักอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วดูข้างล่างว่ามันขึ้นว่าให้พร้อมแปลไหม โอเคมาเรามาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือมันแปลถูกต้อง 100% ไหม คำตอบก็คือไม่ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะแปลออกมาเป็นเวียดเวียดหรือแปลกๆอะไรก็ได้ รวมไปถึงไอเทมบางอันอย่างเช่น lol หรือไอเทมที่เป็นเหมือนวิญญาณในเรื่องของใน Calamity นั้น คุณไม่สามารถแปลข้อความที่อยู่ข้างในในตัวมันอีกทีนึงได้ แบบนี้เป็นต้น โอเคมา สำหรับ mod แปลภาษาเนี่ยคือผมที่ผมเอามาทำอะเพราะว่ามีคนมีปัญหาเรื่องภาษาแล้วมาถามผมเยอะผมเลยจะแนะนำ mod นี้เลยแล้วกัน คือ mod ที่ผมเอามาใช้ให้ดูในคลิปของ Star Above นั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆใช่แล้วก็ถ้าผมพูดผิดหรือติดขัดอะไรผมขอโทษด้วย เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดกับตัวเองไม่เก่ง ผมพูดก่อนว่าผมพูดกับคนเดียวคือผมพูดคนเดียวไม่เก่งไม่พอยังพูดกับคนอื่นแล้วยังมีปัญหาเลย ผมพูดเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกัน ผมไม่ขออะไรมาก ไว้ติดตามใน Star Wolf ซีรีส์ที่ผมทำปัจจุบันแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนละ Goodbye.